ศิลปินพระเอกนางเอกหมอลำใจเกินร้อยครับมอบความสุขความบันเทิงพี่น้องค่ำคืนวันนี้
เป็นตะข้วยตัวใหญ่เนาะ
เป็นจังไหนเนี่ย
เป็นแต่ตัวบักใหญ่คูลูคูลูมาก ก็เป็นแต่ย่านเนาะพี่น้องอยู่ภายรอบนอกฟ้าวซื้อบัตรซื้อตั๋วเขามานะครับว่าอยากให้พี่น้องพลาดแม้แต่โชว์เดียว
ถูกต้องครับ
ของหมอลำใจเกินร้อยสั่ง สรรผลงานมาเพื่อพี่เพื่อน้องให้พี่น้องรับชมนะคะ
แม่นแล้วนะครับเครื่องดื่มเย็นๆสองฝากฟังรอบบริการพี่น้องอยู่นะครับพี่น้องผู้ใดข้อแห่งเดินตรงไปได้เลยนะครับสองฝากฟังรอบบริการพี่น้องฝากผลิตภัณฑ์บอดแค่ไว้น้ำพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้ผลิตภัณฑ์บอดแค่ไม่ว่าจะเป็น ยาสระผมครีมนวด ยาสีฟัน
ยาสีฟัน
พร้อมด้วยครีมอาบน้ำดีราสกินของคุณแอนอรดีนะครับผม
อันดีราสกินหอมหอมถูผัวหอมเมีย ถูเมียหอมผัว
พระนันที่นี่
ถูอยุธยาหอมหอดกรุงเทพกัน มันหอมแห้งอีหลีดีราสกินไปซื้อมาใส่เบิงนะคะ
มึงใส่ไป
ครับผม
ใส่แล้วกูจะไป50
พี่น้องเขามาประเดี๋ยวงานโชว์เต็มรูปแบบของหลานทีมงานหมอลำใจกันเลยสิเริ่มขึ้นสู้สายหูสายตาพ่อพี่น้องของเฮาเลยนะคะพี่น้องขา
แน่ล่ะครับ
นะ
ไปเขาไป โอ้ผู้หนึ่งสีเหลืองผู้หนึ่งสีแดงหมู่บ้านหมู่เจ้าคือบ่ใจคือกันทั้งสี่แน่นะ เอาพี่น้องพาน้องเรียบเร่งเร็วไวครับผมเข้าสู่สถานลันเพลินขอบคุณเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ครับผมให้โอกาสพระลำใจกระเลยว่ามอบความสุขพี่น้องตลาดดีๆโรจนะอยุธยาค่ำคืนวันนี้พระลำใจกระร่วมกับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการบริษัทเฮเบอรี่ดีไลท์จำกัดสื่อสปอร์ตโฆษณาและประชาสัมพันธ์กิจกรรมการตลาดครบวงจรผลิตภัณฑ์บอสแคร์ผลิตภัณฑ์เพื่อคอลลาเจนผมให้บอสแคร์ดูแลคุณเครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย M150 ร่วมม่วนหน้าห้านทุกงานหมอลำกับคณะหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยกับฤดูกาลที่ 2 ร่วมปลุกพลังซอฟต์พาวเวอร์ไทยให้เกินร้อยกับแฮชแท็ก M110 บาทสูตรหอมน้ำผึ้งสดชื่นดับร้อนจุใจแค่ 10 บาท สูตรใหม่ซิต้า AHA สกัดบริสุทธิ์ 100% ผลัดเซลล์ผิวหมองคล้ำ boost ผิวใสพร้อมกันแดดในทุกสูตรนี่คือบริการสนับสนุนหลักจากเป็นทางการคำขึ้นมือนี้นะครับเชิญพี่เชิญน้องเข้าสู่บรรยากาศความสุขความเทิงด้านบนที่จากหลานหมอลำใจกันลอยพี่น้องผู้ใดที่ลังเลใจนะครับว่าที่ซื้อดีบ่ซื้อดีนะครับผมเรียนเชิญด้านในเข้ามาสู่นะครับผมสถานลานเพลินแห่งนี้มอบความมวลความเสื่อนพี่น้องนับตั้งแต่วิธีนี้เป็นต้นไปเชิญครับ
ทุกท่านที่เคารพครับ ในค่ำคืนอันแสนวิเศษนี้ ขอเชิญทุกท่านร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย พร้อมทั้งน้อมรำลึกถึงคุณของแผ่นดิน และหลักธรรมคำสอนอันประเสริฐในพระพุทธศาสนาที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยมาช้านาน พี่น้องที่รักทุกท่าน คณะหมอลำใจเกินร้อย รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาพบกับทุกท่านอีกครั้งในค่ำคืนนี้ ตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมา พวกเราได้รับความรักความเมตตา และแรงสนับสนุนจากทุกท่านอย่างล้นหลาม จนทำให้เราสามารถยืนหยัดอยู่บนเวทีแห่งนี้ได้อย่างสง่างาม มิตรรักแฟนเพลง แฟนหมอลำทุกท่าน ท่านคือแสงสว่างในชีวิตของพวกเรา เปรียบดั่งดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงสว่างในยามรุ่งอรุณ ให้พลังและความหวังแก่พวกเราในทุกย่างก้าว ความรักและกำลังใจของท่านคือพลังที่ทำให้คณะหมอลำใจเกินร้อย ได้ก้าวข้ามทุกอุปสรรคจนสามารถครองใจผู้คนทั่วทั้งประเทศ ในปีที่ 9 นี้ พวกเราขอตั้งปณิธานว่าจะสร้างสรรค์ผลงานที่ดียิ่งขึ้น เพื่อตอบแทนความรักของทุกท่าน เราจะร่วมกันสร้างแสงแรกของวันใหม่ ให้วงการหมอลำของไทย ด้วยการผสมผสานศิลปะดั้งเดิมเข้ากับความทันสมัย เพื่อสืบสานและต่อยอดมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาติไทย พี่น้องที่รักทุกท่าน ขอเชิญท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางอันยิ่งใหญ่นี้ ร่วมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการหมอลำไทยไปด้วยกัน ตลอดทุกงานการแสดงในฤดูกาลนี้ เราสัญญาว่าจะมอบความสุข ความบันเทิง และความประทับใจให้กับทุกท่านอย่างเต็มที่เกินร้อย และบัดนี้ขอเชิญทุกท่าน ดื่มด่ำไปกับการแสดงของคณะหมอลำใจเกินร้อย ในค่ำคืนแห่งความมหัศจรรย์นี้
ณ ดินแดนอั ศักดิ์สิทธิ์ ยังมีโบราณสถานอันเรืองรอง เชื่อว่า เป็นศาสนสถาน บูชา องค์พระศิวะมหาเทพ เทพเจ้าอันสูงส่งที่สุด ในศาสนาฮินดู โดยจำลองดุจดังทิพย์วิมาน ที่ประทับพระศิวะ บนเทือกเขาไกรลาส ปราสาทเขาพนมรุ้ง เกิดปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์ มีเพียงหนึ่งเดียวในโลก คือปรากฏการณ์ แสงอาทิตย์ผ่านช่องประตูทั้ง15ประตู และเชื่อกันว่า ผู้ใดได้พบเจอกับปรากฏการณ์แสงอาทิตย์ผ่านช่อง15ประตูปราสาท ซึ่งเปรียบดังแสง ที่ชำระล้างสิ่งชั่วร้าย และนำพาความรุ่งโรจน์สู่ชีวิตของผู้ที่พบเจอ โอมนมัสสิวายะ ขอพรบารมี ขององค์พระศิวะมหาเทพ จงดลบันดาลให้มวลมหาประชาท่านทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขสมปรารถนายิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิด โอม
น้องเล่าวันทา วันธนาเป็นความเสียน ฝูงข้าภาคเพียรเวียนถนอมบูชา องค์พระศิวะ เทพมหาพองข้าบูชาเป็นอาจิน ฝูงข้าเคารพกรกฎขึ้นช่วยหน่วยนาฏอำนวยอรชรมาฟ้อนเอ็น จับจีบยอกอนว่ากล้วยแก่ง รายรำคะเนงให้เสม
ก่อนประนมดุจดวงปทุม คีรินทรวาดฟอนนวยนา ถวายเจ้า องค์ศิวา เอ๋ยดอกปทุม ผู้ทรงฤทธา บารมี ผู้มิ่งสี บวรกา ชานาน ตราบสมัย เอ๋ย บูชา ว่านามรุงพนมรุงนามเรียกขานศาสนาสถานขอ ข้า ขยมจะเรียง แววเสียงลอยลงวันขยมบูชามหาศิวาลัยนพไมกราบกรานเนิ่นนานนาปีอัญชุลีเหนือเสียนทิสาอาคเนพนมรุงมนเวียนข้าน้อยบูชาอาศิรนาตกรรมครำครองบุญญาองค์มหาพระศิวามหาบารมีข้าน้อมอัญชุลี ว่าขอไหว้ขอ
ปวงขยมจะเรียงส่งเสียง สรรเสริญ สำเนียงวอนขอ พระศิวะเจ้า ผู้แฝงเฝ้าฤทธา พาราพนมรุ้งคุ้มภัย ปวงข้าประนมวอนใจ ผ้าไหมแนบเลือไทยที่แสนศรัทธา ใจเกินร้อยนำพา บรรดามวลจะเรียงขยมบูชา ขอจงช่วยรักษา ประชาขอจงสุขสรานร่มเย็น จับจีบได้พระกรทุ่มลง จงสมประสงค์บูชาลงให้สมหมายหมอลำใจเกินร้อยทั่วทีมงานทั้งหญิงชาย ต่างมาดหมายบูชาบังนำลุง แพรวใสพราวมณีช่างสุดสีบารมีแพร่จำรายทั่วไทยมันพาไปแม้นลำเรียงรายขอมาดหมายสมฤทัยใจวจี ขอมาดหมายสมฤทัยใจวจี บรรเลงสม สุขอารมณ์สมหมายของหญิงชาย ที่มาดหมายบูชาพนมรุ้ง ปราสาทพนมรุ้งที่นับถือและบูชา ให้เป็นดังแสงทิพยาลอดเมฆาใสสว่างฟ้าทั่วภาราภายพื้นบน สมบันดาลดลใจเกินร้อย น้อมลงบูชา
ตราบใดไม่